อืมแบม
หืม
ปิดเทอมนี้ว่างไหม
ว่างนะยังไม่มีอะไรทำเลยทำไมอะ
อืเราว่าจะชวนเธอมาทำ YouTube เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องผีใช่
YouTube อืมมันเรื่องผีประมาณไหนเหรอ
แบบว่าเราไปสำรวจสถานที่ต่างๆอ่ะที่คนไม่ค่อยไปกันน่ะ
อืมไหนอะลองเดี๋ยวลองเปิดให้ดูได้ปะ
เนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ย
ไหน ไหนลองเปิดสิ
เราว่ายอดวิวเยอะดีนะ
เออจริงด้วยคนดูเยอะจัง200,000วิวเลย
ใช่ไหม
อืม ไหนไหนลองเปิดดิ
เนี่ย
มันจะน่ากลัวไปไหมอะแบบ มันจะเสี่ยงไปไหม
เฮ้ย แต่ว่าเราว่ามันคุ้มนะ กับยอดวิวที่ได้นะ
อืมเราว่าลองดูก็ได้แต่ว่าเราจะไปกันกี่คนนะ
ตอนนี้เรามีแค่สองคนอะดิ
สองคนเองเหรอแล้วว่าหาอีกคนนึงดีกว่าไหมมันจะได้ดูปลอดภัยกว่านี้แล้วว่าไปสองคนแบบเสี่ยงๆไงไม่รู้อะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรด้วย
อืมเราว่าก็ดีนะ
อืม
แล้วเราจะหาใครดีล่ะ
นั่นดีเราจะหาใครอะ
เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
เฮ้ยนี่ไงพอดีเลย
หืมพอดีอะไรเหรอ
เรากำลังวางแผนว่าจะทำ YouTube กันอะ
ไหนอะทำประมาณไหน
แบบว่าเราจะไปล่าท้าผีในสถานที่ที่แบบดูหลอนๆน่ะ
อืม
อืมเรายังขาดคนหนึ่งพอดีสนใจไหมล่ะ
เฮ้ยสนใจชอบเลยเรื่องผีๆเนี่ย
อืม แต่ว่าเราจะเริ่มวันไหนดีอะ
งั้นเป็นเสาร์หน้าแล้วกัน
อืมเสาร์หน้าว่างไหม
อืมว่าง
โอเค
ว่างว่าง
งั้นเดี๋ยวเราคุยกันในไลน์กรุ๊ปเนาะเดี๋ยวเราเป็นคนสร้างเอง
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยคุยกัน
งั้นโอเคโอเคเราไปแล้วนะ
โอเคโอเค โอเคเจอกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราเพจล่าท้าหลอน
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่คนไม่ค่อยผ่านมาแถวนี้นะคะที่เขาเล่ากันว่า เจอเรื่องแปลกๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันดูว่ามันจะน่ากลัวอย่างที่คนเขาพูดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
คัด
ไหนได้ปะ
นี่ไงได้อยู่นะ
เออ แล้วเราจะทำยังไงต่อทีนี้
เออ เราก็เริ่มสำรวจเลยไหม ถ่ายต่อเลยดีกว่า
โอเค
จะได้ไม่เสียเวลา
โอเคไป
งั้นไปดีกว่า
เราว่าที่นี่ก็น่ากลัวจริงๆนะ
เราก็ว่างั้น ดูดิ
ถ้าเป็นเรามาคนเดียวเราไม่กล้ามา
จริง
เราจะเดินไปถึงไหนอะ
ไม่รู้ดิเดินไปเรื่อยๆ
อืม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ทำไมมีกลิ่นอะไรก็ไม่
อือหือเหม็นมาก
เหม็นมาก
เหม็นมากครับ
เหม็นมากค่ะทุกคนเอ้ย มดกัด โอ๊ย
คัดก่อนคัดก่อน
พักก่อนเจ็บจริง มดกัดอ่ะ
พักก่อนพักก่อน
อือ มดอะไรอ่ะกัดเจ็บจัง
นั่นดิไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โอ้โหดูบรรยากาศนี่ โคตรน่ากลัว
โอ้ เราจะทำยังไงต่อทีนี้
อืม ถ่ายต่ออีกหน่อยมันดีกว่ามั้ง
มดนะ
คือคลิปมันสั้นไปอ่ะเออ
ระวัง
ดูแล้วหนองน้ำมันโคตรเหม็นเลยอะไรมาตายใส่วะน่ะ
ไปข้างหน้าไหมเพราะว่าตรงนี้เหม็นมาก
เราไปต่อดีกว่า
ไปเถอะ เราว่ามันบรรยากาศน่ากลัวไปไหมอ่ะ มีเสียงอะไรก็ไม่รู้
เออ ไปดูตรงนั้นกันไหม
ตรงไหนอะ โอเค งั้นก็ได้เดี๋ยวลองไป
เฮ้ยคัดก่อนคัดก่อน
อ๋อ
เออพอดีปวดเยี่ยวอ่ะขอไปเยี่ยวก่อนได้ปะแป๊บนึง
อืม
เอองั้นเข้าไปรอตรงนู้นก่อนก็ได้นะ
โอเค เมื่อกี้อะไรอ่ะเห็นมาเราปะ
ไม่นะ ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรผ่านไปแวบๆวะ คิดไปเองแล้วมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่แล้วแบบนี้
เอ๊ะน็อตก็หายไปนานแล้วนะทำไมยังไม่มาอีก
เออเราเริ่มกลัวแล้วอ่ะออกไปตามหาไหม
นั่นสิปะ
เออไป
เฮ้ยแบมเมื่อกี้เสียงอะไร แบม เฮ้ย เฮ้ย แบมหายไปไหนวะ แบม แบม
เอ้ยน็อตหายไปไหนมา แล้วนี่พัดไปไหนด้วยอะแล้วว่าไปตามหาพัดกันเถอะ